ไปกันต่อนะครับสำหรับท่านที่เกิดวันจันทร์นะครับ งานเงินความรักสุขภาพโชคลาภภาพรวมครับต้องบอกว่าคนวันจันทร์เนี่ยงานก็จะอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมีความมั่นคงดี มีโอกาสทำอะไรใหม่ๆ ต้นเดือนแบบนี้คนวันจันทร์งานจะดีขึ้นครับแล้วก็คนวันจันทร์เนี่ยเรื่องการเงินครับค่อนข้างที่จะโฟล์นะครับมีรายรับเข้ามาใครที่ทำธุรกิจการค้าการขายติดต่อกับผู้คน คนวันจันทร์จะได้ข่าวดี แล้วก็คนที่ทำเกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์นะครับคนวันจันทร์คุณก็จะได้รับข่าวดีเช่นเดียวกันครับส่วนเรื่องความรักครับคนโสดระวังมือที่สามคนมีคู่ระวังมีปัญหากันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยความรักของคนวันจันทร์ต้องระมัดระวังกันให้ดีนะครับส่วนเรื่องสุขภาพครับแข็งแรงวันแข็งแรงคืนนะครับใครที่ป่วยเจ็บป่วยนะฮะก็ต้องบอกว่ากำลังจะดีขึ้นจะได้หมออยู่หมอยาดีนะครับโชคลาภนะครับอาจจะมาจากผู้ใหญ่นะครับอาจจะมาจากเลขเก่าๆนะครับเลขนำโชคได้แก่เลขห้า สาม สอง แปด ห้า สาม สอง แปดนะครับภาพรวมขอให้คนวันจันทร์เนี่ยอดทนใจเย็นๆอย่าใจร้อนทำอะไรอย่าเร่งรีบนะครับดวงของคนวันจันทร์ก็จะดีขึ้นสมหวังสมความปรารถนาครับและนี่คือดวงของคนที่เกิดวันจันทร์นะครับในสัปดาห์นี้นะครับ